สวัสดีครับ สวัสดีทางพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปกรุงเทพนะครับผม ก็ กับรถ สี่หมื่นเก้าพัน เช่นเดิมนะครับผมพี่น้องที่ ยังไม่มีรถใช้ก็แนะนำเลยนะครับผม สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผม สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ไปดูรถกันที่แถวๆตลาดภูนะครับผม สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผม สี่หมื่นเก้าพัน ดูนะครับว่ารถ สี่หมื่นเก้าพัน วิ่งทั่วไทยนะครับรถใช้แก๊สอย่างเดียวนะครับ นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมพี่น้อง หารถ อ่าแบบนี้ใช้ ยากนะครับผม วิ่งทั่วทิศครับผมทดลองทางไกลวิ่งทั่วทิศครับผมไป นะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม กับรถ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ มีการมีงานมีรถอยากมีรถใช้ไปส่งรถบนร้านก็โทรมาแล้วกันครับผม สี่หมื่นเก้าพัน ครับ นะครับผม ออโต้เทียนะครับผมนี่นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับกับจักรินรถมือสองครับผม ยังไม่มีรถใช้ก็ทักกันมาก็แล้วกันครับ นะครับผม ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับผมราคานี้ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับนี่ก็จะเข้าเขตโคราชแล้วนะครับ ปลายทางกทมครับวันนี้ครับหารถมาขายครับผม จะขายรถก็ทักมานะครับผมจะซื้อรถก็ทักมาครับผมคันที่ขับอยู่นี้ก็คือสี่หมื่นเก้าพันครับ เราทดลองทางไกลอยู่ตลอดนะครับผม เป็นรถปีสองพันสิบสองนะครับผมเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ มีคู่มือลงไว้หรือเปล่าวางบ้านป่ะ มีคู่มือการใช้ด้วยนะครับนี่นะฮะ ครับ เป็นรถมือแรกครับผม คู่มือการใช้ สี่พันเก้าครับ คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกับรถสี่พันเก้าครับ ศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกครับศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกครับ สี่หมื่นเก้าครับผมสวัสดีครับ